สวัสดีครับผมเฮียหงวน Paisarn Technic นะครับสำหรับ อี พี ที่สองนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของสายนะครับที่เราจะต่อเข้ากับ power ของเรานะครับ จากเบื้องต้นนะครับที่เราผ่านไปแล้วนะครับเราดูทางด้านนี้แล้วเราก็มาต่อกันที่ด้านนี้เลยนะครับ ด้านนี้ครับเรามามองกันก่อนนะครับว่า มันมีอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ จุดแรกนะครับเป็นจุดกาวก็คือ จี เอ็น ดี นะครับก็คือสายกาวหมายถึงนะครับสายนะครับที่ไปลงกับตัวถังของรถยนต์นะครับสายรีโมท คือสายนะครับที่ เอ่อเป็นสายที่ปิดเปิดของ power amp นะครับซึ่งเราจะต่อจากวิทยุถ้ากรณีที่เป็นวิทยุที่มากับรถนะครับมันจะไม่มีเราต้องทำสวิตช์ปิดเปิดคั่นไว้ตัวหนึ่งครับสำหรับปิดเปิดนะครับ บางท่านก็นิยมไปต่อกับไฟ เอ ซี ซี ครับแต่ว่าผมไม่แนะนำตรงนั้นนะครับผมแนะนำให้ทำสวิตช์ปิดเปิดตัวหนึ่งนะครับอันนี้คือ B บวกคือไฟตรง นะครับ เรามาดูที่สามจุดนี้ก่อนนะครับ สำหรับนะครับ Power Amp สี่ Channel Class เอ บี นะครับให้กำลังขับตัวนี้คือประมาณสักแปดสิบวัตต์คูณสี่แบบนี้นะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับว่าให้ใช้ power นะครับให้ใช้สายไฟครับเบอร์แปด นะครับ เบอร์แปดแนะนำให้เป็นสายทองแดงแท้นะครับทองแดงแท้นะครับซึ่งพอเราปอกมาแล้วเนี่ยครับมันก็จะเป็นทองแดงแท้แบบนี้นะครับแนะนำนิดนึงครับทองแดงแท้นะครับก็คือมันจะทำให้นะครับประสิทธิภาพของการเดินไฟมันดีสมัยก่อนมันต้องเป็นของสายเงินแท้ๆมันก็อาจจะเดี๋ยวนี้หายากนะมันแพงด้วยนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งครับเอ่อให้หาหางปลาแบบนี้นะครับมาใส่ที่ตัวนี้ไปนะครับ ถ้ามีที่บัดกรีแล้วก็บัดกรีถ้าไม่มีที่บัดกรีแล้วก็ใช้คีมหนีบเอานะครับมันมีคีมให้หนีบเอานะครับ อันนี้คือ สายไฟเพื่อที่จะใส่ที่ตำแหน่ง B บวก B บวกก็คือตรงนี้นะครับ B บวกก็คือไฟตรงมาจาก power amp เลยนะครับไฟตรงจาก power amp เลยอันนี้คือเส้นนี้นะครับ อ่า เส้นที่สองครับก็คือสายรีโมทนะครับก็คือมันเราก็จะใช้สายเส้นเล็กนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าใช้สายประมาณนัก ศูนย์จุดห้า หรือว่าหนึ่งมิลก็พอแล้วครับมาเข้าตำแหน่งนี้นะครับมาเข้าตำแหน่งนี้คือสายรีโมท นะครับ แนะนำนะครับว่าควรจะใช้หางปลาแบบนี้เหมือนกันครับมามาเข้าตัวนี้นะครับ โดยการผ่านแบบนี้นะ นะครับ แล้วก็สายกาวสายกาวนี้เราก็ใช้สายแปด แปดเบอร์แปดก็พอแล้วครับมาลงกาวนะครับเวลาที่เรามาลงกาวนะครับผมแนะนำนิดนึงว่านะครับเพื่อป้องกันความสับสนนะครับ บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อสายที่เป็นสีดำมาเส้นหนึ่งก็ได้นะครับเราใช้เป็นสีแดงเหมือนกันก็ได้แต่ผมแนะนำให้พันผ้าเทปแบบนี้นะครับพันให้เรียบร้อยครับว่าให้รู้ว่าสีดำนี่คือสายดินนะครับเพื่อเป็นหลักของช่างนะครับอ่านะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าเราก็ลงดินสายดินนี่นะครับแนะนำนะครับว่าให้ลงใกล้ตัว power มากที่สุดนะครับ มากที่สุดหมายถึงว่านะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปลงที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ไม่จำเป็นนะครับให้ลงที่ตัวถังที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงกาวนะครับเราก็หาหางปลามาตัวหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็หานะครับเราหาจุดมันก็จะมีในรถตัวใหญ่ก็จะมีน็อตว่างๆอยู่นะครับเราก็ไปรวมกับน็อตที่ว่างๆอยู่แล้วขันยึดเข้าไปได้นะครับ ก่อนก่อนที่เราจะขันเข้าไปครับมันจะมีในเรื่องของสีนะครับสีนะครับให้เราขูดให้เห็นตัวถังเหล็กเลยนะครับพอเห็นตัวถังเหล็กเสร็จนะครับเราก็ยึดใจให้แน่นๆครับต้องแน่นที่สุดเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือนะครับขั้วฟิวส์นะครับควรจะใส่นะครับที่หัวของ power เอ่อโทษที จากแบตเตอรี่มาครับสายจากแบตเตอรี่มานะครับเราควรจะใส่ขั้วฟิวส์สักตัวที่ที่ต้นทางนะครับ บางท่านอาจจะไม่ใส่นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับผมนะครับที่ทำมาสามสิบกว่าปีนี้ผมใส่ทุกคันนะเพราะว่าอย่างน้อยคือถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับหรือว่าเกิดการลัดวงจรเนี่ยฟิวส์ที่ power amp มันจะได้ฟิวส์ที่ power amp ที่มันตัดแล้วเนี่ยบางทีกลางทางมันตัดไม่ทันนะครับมันจะได้ตัดที่ต้นทางได้ก็คือที่ที่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือเคยพบเจอประจำว่านะครับบางทีนะครับไม่ใส่ขั้วฟิวส์เลยนะครับเวลาที่ตรงนี้ช็อตเสร็จนะครับแล้วไฟมันไม่ตัดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลามไปหาที่ที่ตรงแบตเตอรี่ย้อนกลับไปครับทำให้เกิดไฟไหม้รถได้อันนี้สำคัญมากนะครับคือสำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่าควรจะใส่เลยนะครับ เบื้องต้นครับผมแนะนำสามเรื่องก่อนนะครับสามจุดก่อนก็คือสายกาวนะครับสายรีโมทแล้วก็สายไฟ นะครับ ตามขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ท่านนะครับได้ ไปเริ่มต้นกันแบบง่ายๆนะครับแบบเข้าใจเข้าใจแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องมีพิธีรีตองอันนี้ผมแนะนำจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ สายไฟย้ำอีกทีว่าเป็นเบอร์แปดนะครับใช้เบอร์แปดก็พอจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับหรือว่าเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมใช้ประจำผมใช้เบอร์แปดนะครับ สำหรับขั้นตอนที่สองก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเพื่อให้คุณทำตามเป็นขั้นตอนไปนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ที่สามต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ